สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาแล้วจาก Japan อันนี้ก็เป็นชุด ซื้อมาจากญี่ปุ่นนะคะ เป็นชุดเมโลดี้สำหรับเด็ก ออของ Sanrio แท้นะคะ ราคาเงินไทยก็ตกประมาณชุดละ อืม ตกประมาณหกสิบบาท หกสิบกว่าบาท ห้าสิบกว่าบาท หกสิบกว่าบาท ประมาณเนี้ยค่ะ ไม่เกินนี้ จะบอกว่าผ้าดีมาก มันไม่ใช่ผ้ากระดาษเหมือนแบบพวกคนไทยมันทำชุดซันต้าขายอะไรเงี้ยนะ อ่ะแอเรียน่ารักมาก ทีนี้เดี๋ยวมาดูของเล่นกันดีกว่า ก็อย่างแรกเลยนะคะ ก็อันนี้ภูมิใจนำเสนอมาก จะเป็นของคล้ายๆทามากอจิอะค่ะ แต่ว่ามันจะเป็นตัวกระเป๋าของเล่นก็จะเป็นลักษณะนี้ นี่ค่ะ เวลาเล่นก็เดี๋ยวขออนุญาตเปิดก่อน มีมือเดียว อืม อันนี้เป็นการ์ดเขาที่ให้มา เขาให้มาประมาณห้าใบค่ะ มันจะใช้การ์ดรูดนะ อันนี้มันจะแตกต่างกันนิดนึง เอ่อ เปิดก่อน เปิด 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 หายเปิดไม่ออก อุ้ย นี่เนี่ย ได้แล้ว อืม นี่ กดให้ดู เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ สลับมือก่อน อ่ะ นี่มันก็จะเป็นประมาณนี้ ก็เวลาเล่นก็เหมือนทามากอเลยค่ะ มี เอ่อ มีแต่งตรงแต่งตัวอะไรเงี้ย เออ แต่ตัวนี้มันจะต่างกันที่แบบเรื่องแต่งตัวแล้วก็เวลาที่เขากินน่ะ มันจะเป็นแบบ เป็นกินเสียงเพลงอะไรเงี้ยน่ะ โอ้ยมองไม่เห็นเลยเป็นอะไรเนี่ย อืม มีเกมให้หาเงินอ่ะ เข้าการ์ดให้ดูเลย อันนี้คือข้อแตกต่างกันนิดนึง มันก็จะขึ้นอย่างนี้ เดี๋ยวเราก็จะรูดการ์ดให้ดูกัน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อ่า เลือกสักใบ อ่า ใบนี้แล้วกันนะ แล้วมันก็จะให้เราเลือก เลือก อ่า รูดซ้ำ แล้วเขาก็จะมีไอเทมแปลกๆโผล่มาให้เราไม่ซ้ำกัน แล้วแต่การ์ดที่เรารูด แล้วเราก็ไปแต่งตัวอะไรประมาณเนี้ยค่ะ สนุกนะ ต้องลองเล่นดูเอาเอง มันก็เหมือนทามากอตเลย แต่ว่ามันแตกต่างกัน อย่างที่บอก โอเค อันนี้ผ่านไป อ่ะ ปิดปิด อ่า ผ่านไปหนึ่ง สองอย่างละ เก็บการ์ด เก็บการ์ด ก็อันนี้ทามากอตแกะละ เป็นทามากอจิ เป็น Melody Set นะคะ Melody Land Set นี่ ก็เนี่ยแหละ มันเก่าแล้ว ใครๆก็มีเล่นแล้ว เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเอาแล้ว มันเอาแล้ว เมื่อก่อนตอนเล่นนะ ตอนที่ซื้อเล่นครั้งแรกอะ สีชมพูอะ ยังไม่มีใครเล่นเลย แบบแล้ว แล้วราคาถูกมากอะ เวลา เออ เรานำเข้ามาเองอะไรเงี้ย แต่เดี๋ยวนี้อ่ะโห บวกกันกระจาย อ่า ทีนี้ อันนี้เป็นขนมของเล่นด้วยนะคะ ก็จะมีหลายๆแบบ อ่า อันนี้อยู่ใกล้มือสุดประมาณนี้ ก็มีคิทแคท บลูเบอรี่ ชีสเค้ก ลักษณะในซองก็จะเป็นประมาณนี้ แกะออกมา มีประมาณนี้ อร่อยดีค่ะ ลองชิมดูแล้วจะเป็น เอ่อ ช็อกโกแลตขาว ผสมกับบลูเบอรี่ชีสเค้กเหมือนเลยอะ เหมือนกินเค้กอะ อร่อยดี อ่า ทีนี้ค่ะ อ่ะ ทีนี้เปลี่ยนมานี่ ซากยังอยู่ อืม อันนี้ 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 สตรอเบอรี่ อะไรวะ สตรอเบอรี่เจลลี่ สตรอเบอรี่เจลลี่ อันนี้มาจาก เอ่อ ลืมบอกภูเขาไฟฟูจินะคะ แถวๆ เป็น เอ่อ มันวางขายอยู่แถวภูเขาไฟฟูจิ ที่ซื้อมา แล้วก็ เอ่อ ตัวนี้อร่อยนะ เป็นช็อกโกแลตเคลือบ สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่เนี่ยจะเป็นผลไม้ด้านใน เป็นผลไม้จริงๆอะค่ะ แต่ว่าเขาอบแห้งเรียบร้อยแล้ว อ่า กลับมาถึงบ้านเรานี่ยัดเข้าตู้เย็นแทบไม่ทัน ละลายเป็นน้ำเลยค่ะ แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีคิตตี้ คิตตี้ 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 ขนมคิตตี้ อันนี้จะเป็นข้างในจะเป็นเหมือนมันเหมือนอะไรสักอย่างอะ แต่อร่อยมาก เออ แล้วก็แป้งมันจะเป็นคล้ายๆพวกแป้ง อืม อะไรอะ เหมือน เหมือนแป้งโดริยากิอะไรเงี้ย เขาเรียกอะไรนะ ที่โดเรมอนมันกินอะ เออ อร่อยมาก อร่อยมาก จริงๆในตู้ยังมีเพียบนะคะ แต่ว่าแช่ตู้เย็นอยู่เพราะมันละลาย อ๋อ ลืม ลิกาจัง ที่นู่นนี่เมลจังโปโปโกะ โอ้โห ถูกมาก แต่ขอโทษ เราไปเห็นตอนตังไม่มีแล้ว แบบตังร้อยหล่อน้อยมาก อะไรอย่างนี้ ก็เลยอดไปนะคะ ก็เลยคิดว่าเออ ไม่เป็นไร เดี๋ยวไป pre-order เอาก็ได้ เซ็งอะแบบแต่ตัวหนึ่งอะถูกมากนะ พันถึงสองพันบาทเอง อืม ที่เราเห็นกันเขาขาย สามสี่พัน อะไรเงี้ย เดี๋ยวไว้มีโอกาสจะไปสอยอีกแน่นอน รอบนี้คงจะไม่พลาด เอาละ โอเค งั้นดูกันพอหอมปากหอมคอเนาะ แล้วก็เดี๋ยว คราวหน้า ถ้ามีอะไรมาให้ชมอีกแล้วเดี๋ยวจะพามาชมกันอีกนะคะ บ๊ายบาย ไปแล้ว เอเรีย บ๊ายบาย